ถ้าคุณมองหาความสมหวังจากคนอื่น คุณจะไม่มีวันสมหวัง คุณต้องทำมันด้วยตัวของคุณเอง ปกติแล้วพวกเรามักจะมองหาความหวังจากคนอื่น แสวงหาความถูกต้องและความพึงพอใจในการได้รับความเห็นชอบ การยอมรับและความรักจากผู้อื่น อย่างไรก็ตาม หากคุณมองหาความสมหวังจากผู้อื่น คุณจะไม่มีทางได้สมหวัง คุณต้องทำมันเองการแสวงหาการตรวจสอบความถูกต้องจากภายนอก มันก็เหมือนกับเงาที่ไล่ตาม มันเป็นเพียงเหตุการณ์หรือความคิดชั่วคราว ชั่วขณะ และที่สุดก็จะไม่เป็นที่พอใจ การเติมเต็มของเรา มันมาจากภายใน จากการรู้จักตัวเอง ยอมรับเป็นตัวของตัวเอง และใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมมันเริ่มต้นด้วยคำถามถามตัวเองเลยว่าอะไรที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันหลงไหลในเรื่องอะไร ฉันจะจัดการการกระทำของฉันให้สอดคล้องกับค่านิยมหลักของฉันได้อย่างไร คำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ ขอให้เราจำไว้ว่า แม้ว่าโลกรอบตัวเราอาจมีอิทธิพลต่อการเดินทางของเรา แต่เข็มทิศภายในของเราเองต่างหากที่นำทางเราไปสู่ความสมหวังที่แท้จริง และความสุขในที่สุด เชื่อในความสามารถของคุณสิครับ คุณก็จะสามารถสร้างความสุขและเป็นผู้สร้างโชคชะตาของคุณได้ลุงตี่บอกได้เลยนะครับว่ากุญแจของความสำเร็จไม่ได้อยู่ในมือคนอื่น แต่อยู่ในมือคุณเอง ก่อนจากกันนะครับลุงตี่ก็จะมีคอร์สที่ให้ความรู้กับคุณเนี่ยได้เข้ามาเรียนกัน หากคุณสนใจก็ลงทะเบียนไว้ที่หน้าไบโอนะครับ กดลิงก์ได้เลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO